วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่พอสู้เล่นกับมาจ้าได้ Biron นั่นเองครับ แต่ว่าจะมีวิธีการเล่นการเดินเกมยังไง ก็ไปรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ ส่วนไอเทม rune พลังแฝงผมก็ขึ้นไปที่หน้าจอนี้แล้วนะครับ ก็สามารถแคปก๊อปไปได้เลยนะครับผม ก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะซื้อรองเท้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขายเป็นเจ้าดาบนะครับ ก็ trick นี้นะครับก็สามารถใช้ได้กับ offlane ทุกตัวเลยนะ อ่ะเจอมาจ้าผมก็แนะนำให้ออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับผมจะสามารถต่อกรกับมาจ้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดที่ทำให้ Biron เก่งนะครับนั่นคือ passive ของเขานั่นเองเนี่ยเห็นไหม stack แดงของเขาเนี่ยถ้าเราเก็บจนได้ stack แดงเนี่ย skill 2ของเรากับ ulti เนี่ยจะอัปเกรดนะครับผม อะไรตอนนี้ trade lane ก่อนนะครับเห็นไหมถ้าเราหลบ skill 2ของมาจ้าได้เนี่ยเราก็พยายาม burst ไปเลยนะครับก็คือมาจ้าเนี่ยจะไม่มีอะไรละ นี่ก็ burst ไปเรียบร้อยครับเห็นไหม first blood คือหลักๆที่เราจะสู้มาจ้าได้เนี่ยก็คือเราต้องหลบ skill 2ของเขาให้ได้ครับเพราะว่า skill 2ของมาจ้าเนี่ยโกงมากนะครับเป็นการดูด damage เรานะครับแถมก็ได้ดูดเลือดแล้วก็ได้พลังเวทเพิ่มเติมอีกนะครับถ้ามาจ้าได้ครบ8 stack เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตัวอะไรสู้มาจ้าได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเราหลบ skill 2ได้ก็พยายาม burst ไปเลยนะครับเมื่อกี้ผมพูดไม่จบครับถ้า Biron มี stack แดงแบบนี้ Biron จะอัปเกรด skill 2 ulti กับ skill 1อ่ะก็อัปเกรดด้วยแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ใช้ก็คือจะมี skill 2นะครับที่ปกติเนี่ยมันจะเป็นการ slow ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยถ้าเรามี stack เนี่ยมันจะเป็นการยกแบบเมื่อกี้นะครับ โหแต่นี้ผมโดนเชื่อมอันนี้ก็ต้องถอยนะครับเพราะว่าถ้าสวนไปเนี่ยอาจจะเสียเลือดฟรีจนตายได้เลยนะครับอันนี้ขู่ขนาดไม่ได้ trade นะครับจึงจะตายได้เลย คือต้องระวังนะครับการเชื่อมของมาจ้าเนี่ยแต่ว่า Biron นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถรับมือมาจ้าได้นะครับถ้า Biron เลเวล4ก็อาจจะตุยได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวผมยังพูดไม่จบก็คือแล้วก็ ulti ร่าง stack แดงนะครับจากปกติเนี่ยถ้าเขายังไม่มี stack แดงนะครับเขาจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ 50% นะครับแต่ว่าถ้าเขามี stack แดงเนี่ยเขาจะได้โล่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ขโมยนะครับความเร็วเคลื่อนที่ 30 จากแต่ละฮีโร่ให้ Biron เป็นระยะเวลา 2.5 วินะครับนั่นก็หมายความว่าถ้ามีฝั่งตรงข้ามอยู่ 5 ตัวนะครับเขาก็จะขโมยความเร็วเคลื่อนที่มา 150 หน่วยนะครับ ขโมยนี่หมายความว่าอะไรก็หมายความว่า Biron เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเกรียนของเจ้าตัว ulti เมื่อมี passive stack แดงนะครับผมอันนี้ว้าไปเติมเพื่อนก่อนนะ โหยืนอย่างนี้ก็ทุบเลยละกัน โอ้โหแต่ว่าแบบมันไม่ตุยว่ะ คือมันรอดได้ยังไงวะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็กลับเลนกันก่อนครับตรงนี้ โอเคถ้าเราแบบพอทรงๆกับมาจ้าได้เนี่ยอันเนี้ยมาถูกทางแล้วแต่มาจ้าเนี่ยเขาได้ kill ไป2 kill เลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับ offlane นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องชนกับมาจ้าที่ อาจจะรวยกว่าเรานะครับ นี่เขาปล่อยผีมาเอ้ยแต่เวลผมนำเขานะเว้ย อาจจะสู้โอ้โหเจอตีนอย่างงี้สวนไปก่อนเลยหนึ่งคนละกัน จังหวะนี้ทุบไปอีกหนึ่งโอ้โหหลับสอง เอาละไล่มาแบบนี้ผมจะมี stack แดงแล้วนะขอเก็บ stack หน่อย ปึ๊บ ulti cooldown พอดีโล่โคตรเยอะดูดิ แล้วมาดิครับโฟกัสไปที่มาจ้านะตรงนี้ทุบไปที่มาจ้าโอ้โหโคตรแรงครับเอามี ulti แล้วดูดิมี ulti อีกแล้วว่าโอ้โหและนี่แหละครับเป็นข้อดีของ Biron อีกหนึ่งอย่างนะครับคือ ulti เนี่ย cooldown โคตรไวนะครับเมื่อกี้สังเกตได้ว่าใน fight เนี่ยผมกดประมาณ 2-3 ทีเลยนะเนี่ยใน fight เดียวเนี่ยคือ โคตรเกรียนนะครับถ้าเล่นถูกแล้วก็หยิบมา ในถูกเกมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะ god นะครับ อ่ะเมื่อเรากด offlane ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย ตำแหน่งที่จะซวยในตำแหน่งต่อไปนะครับนั่นก็คือป่านั่นเองนะครับเพราะว่าป่าเนี่ยจะโดนเราเวทป่าแบบนี้เลยนะครับถ้า offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนกดนะครับ มันก็จะเป็นทอดๆแบบนี้นะ offlane โดนกดป่าโดนเวทนะครับป่าเล่นไม่ได้ลามไปเลนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรามี stack นะครับพยายามโฟกัสไปที่ skill 2กับ ulti นะครับผม พยายามอย่าเพิ่งใช้ skill 1นะครับเพราะว่า skill 1เนี่ยมันไม่ impact เท่า skill 2หรือ ulti นะครับ แล้วอยู่ในป้อมคิดว่าจะรอดเหรอโดดไปดีเรียบร้อย dominating แล้วนะครับ4นาที kill ไป6ตัวนะครับถือว่าเวอร์มากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ulti เนี่ยใช้เล่นได้เลยนะเพราะว่า cooldown แค่8วินะครับ ก็สามารถใช้เล่นได้ ตอนนี้มาเวทปั๊บเขานะครับป่าเขาอาจจะมานะ โอ้ stack แรงผมหมดด้วยเป็นเรื่องแล้วแบบเนี้ย
Nope.
โอ้โหผมน่าจะทุบว่ะพลาดว่ะ โอ้โหเหลืองจัด แต่ทุบไป โอ้โหยังแรกได้อยู่ เอาดีโคตรโหด เอาเมื่อกี้ก็ได้เห็นพลังของ Biron ไปแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่ทั้งแรงทั้งอึดนะครับอ่ะ เฮ้ยเลนล่างเหมือนจะมีประเด็น ลองมาช่วยหน่อยสิ เฮ้ยไหวปะเนี่ยเพื่อน เฮ้ยแต่เพื่อนเราเลือดแทบไม่ลดเลยนะอุ้ยลดแล้วลดแล้วแบบนี้โดนทุบโอ้โหก็ติหนี แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ มันแรงไปไง ขอ warp ก่อนเลยเพื่อน นายเดี๋ยว warp ที่หลังเราแล้วกันเราอยากได้ creep อะ <laughs> เพื่อนบอกกูว่าจะ warp ไปกลางเหมือนกันแหละ เรารวยก่อนนะครับ อ่ะเลนล่างเหมือนจะว่างนะ ไปฟาร์มแป๊บนึง อาจจะได้ป้อมด้วยเนี่ย ปึ๊บการ combo นะครับก็ สไลด์ไปก่อนนะครับแล้วก็กด ulti นะแล้วค่อยทุบนะครับ หรือว่าสไลด์ไปทุบก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อย ulti นะ ก็อย่างที่บอกนะครับตอนมี stack แดงเนี่ยพยายามอย่าเพิ่งใช้ skill 1ครับเพราะว่ามัน impact น้อยกว่า skill 2การ ulti นั่นเองนะ โอ้แล้วตรงนี้ครับมา3คนนะครับ แต่บอกเลยว่าเอาผมไม่น่าจะลง เพื่อตี Dark Slayer นะครับตรงนี้ อ้าวเฟนิกซ์มาอย่างนี้โดนนะครับโดน burst นะครับโอ้โหไม่ตายว่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหแล้วตรงนั้นโอ้โหโคตรนัวแบบนี้ผมมี flick ด้วย flick ทุบโอ้โห หาย หายครับผมอยู่กันติดกัน2ตัวแบบนี้แบบนี้รอดยากเลยอะบอกเลย นั่นแหละครับยืนติดกันนะครับของชอบ Biron เลยนะเพราะว่า skill ของ Biron เนี่ยมันเป็นแบบ AOE นะครับผม มาทุบแบบ AOE โอ้โห โอ้เจ็บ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 แต่โล่นี่มันก็เหมือนจะเยอะนะแต่ว่าถ้าโดน โจมตีเรื่อยๆเนี่ยก็หายได้เหมือนกันแหละครับโล่ของ Biron นะ ช่วงที่ไม่มีอะไรทำนะครับก็ถ้าเรากดเลนฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็ไปฟาร์มป่าฝั่งตรงข้ามนะครับไปฟาร์มหลุมฝั่งตรงข้ามนะ ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจนนะครับแล้วก็เราจะได้พื้นที่ในการหาข้อมูลเพิ่มด้วยนะครับ โอเคตรงนี้นะครับเราฟาร์มเสร็จแล้วเอ้ยตรงกลางเหมือนจะมีบวกนะ เหมือนจะมีนัวเลยโอ้โหมาหลอดช็อกสวยมาก แบบนี้ต้องมีนัวแล้วครับแบบนี้ โอ้โหแต่ว่าเขาอยู่ลึกเกินไปว่ะ เราเข้าไม่ได้นะเราเข้านี่ก็เหมือนโยนนะครับ อันนี้แย่งบาฟ้าเพื่อนมา แบบเราก็ต้องการใช้อ่ะ โอ้ฟินิกเนี่ยเขามีท่า สไลด์นะครับโอ้โหนี่เขาดุมากเลยนะเนี่ย สวนเลยละกันสวนเลยละกันสวนเลยละกันเอ้ามาดีครับโอ้โหมันได้แค่นี้จริงๆว่ะเพื่อน3-1ยังเอาไป1อ่ะคิดดูละกัน ว่าตัวละครมันโหดแค่ไหน เพื่อนๆก็เอาไปฝึกได้นะครับ Biron เนี่ย โหแล้วเพื่อนเหมือนจะบวกกันนัวนะ ตอนนี้8นาทีนะครับเกือบ9นาทีผม kill ไป11ตัวนะครับตกนาทีละ1จุดกว่าๆได้แหละคือแบบมากกว่า1อ่ะโอ้โหโคตรเดือดอะเกมเนี้ย นะครับ ulti มีใช้เล่นไปเลยครับ ulti cooldown ไวนะ เป็น offlane นะครับก็พยายามดู wave ดีๆนะครับว่า creep lane ไหนเนี่ยมันตกหรือเปล่านะครับเราก็จะไปทำ creep lane นั้นให้มันสูงๆนะครับ ในกรณีที่เรากดเลนฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยอันนี้ก็จะง่ายเลยเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่กล้าหือกล้าอือกับเรานะครับ หลักๆ offlane นะครับก็พยายามกดเลนฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับ ของแบบนี้มันก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ เฮ้ยฟินิกกิ้งแล้วโอ้โหแบบนี้หวานเลยกิ้งมาแบบนี้หวานเจี๊ยบ12 kill เข้าไปแล้วครับแบบไม่มี assist เลย เป็นนักฆ่าโดยสมบูรณ์แบบนะครับเกมนี้ kill แรกอะ โอ้โหแล้วคิกซี่ยกแบบนี้รอดยากครับ อ้าวมาจ้าจะลองเหรอจะลองอุ้ยแรงแรงแรงอะไรอะ ไอ้ลูกโกล่ามันแรงนะ มาเลยครับเราเลี้ยง stack แดงนะ ถ้ายังไม่อยากใช้ก็ยังไม่ต้องทุบนะครับ เพราะถ้าเราทุบโดยใช้ skill 2มาแล้วเนี่ย stack แดงเราจะลดนะครับ มาเลยครับ อยากสไลด์ไปกดติจังเลย กดติเล่นๆแกล้งๆอ่ะ มาจ้าครับ นี่ไงโอ้โห 2,200อ่ะแค่กดตินะเว้ยมาดิมาดิมาดิโอ้โหด้วยความต่างของ item แล้วครับแบบเนี้ย ถ้ารวยกว่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ตัวอะไรก็แรงกว่านะครับโอ้โหติทีนี่สยองนะครับเฮ้ยมาหลอดเข้าไปเลยเหรอเพื่อน แปลกๆนะ เอาโกละเดินมาแบบนี้ไม่แปลกหรอกครับผม แต่ก็ไม่ควรเข้านะแบบเมื่อกี้ เพราะว่าเราเป็น คนถือเงินที่รวยที่สุดนะครับ เข้าไปแบบเมื่อกี้ โยนนะครับ จะมีการโยนเกิดขึ้นอีกแล้ว แล้ว Dark เกิดครับตรงนี้น่าต้องมาตี Dark ก่อนนะครับ อย่าไปโยนนะครับ คืออย่าประมาทนะ ถึงแม้เราจะ kill ไป 13 ตัวแล้วก็ตาม แต่มันพลิกได้เรื่อยๆนะครับ เกม RoV เฮ้ยฟินิกซ์สไลด์แล้ว โอ้โห ulti ลาดเลยละกัน 14-3-0 ไปแล้วครับ ตรงนี้มาหลอดช็อคสวยมากแบบนี้ก็ตามกันหน่อยแล้วครับ 15 ตัวแล้วครับ kill โอ้โห แล้วมาจ้าจะรอดยังไงแล้ว 16 kill ไปแล้วครับ เกมนี้ triple kill ไปครับ แล้วเหมือนจะจบเลยหรือเปล่าครับ เพราะว่ามีสจวตตัวเดียว แบบนี้โอกาสแพ้น้อยมากนะ สไลด์ไปเลย ulti ก่อนเลย ulti ก่อนเลย คู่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 สจวตตัวเดียวเหมือนจะกันไม่อยู่แล้วครับ โอ้แปะผมด้วย โอเค มีโล่อยู่ ตีแต่บ้านจบแล้วนะ โอเคเพื่อนตีแต่บ้านหิวดาวหิวดาวหิวดาว รับจบเกมแล้วครับเกมนี้ เดือดมากนะ kill ไป16ตัว และเกมนี้ก็เดาไม่ยากครับว่าผมจะได้เหรียญอะไร เหรียญทองอยู่แล้วนะครับ kill ไป16ตัวแบบนี้ MVP Legendary Triple Kill เก็บหมดครับ และเกมนี้ก็อยู่ใน rank 30 ดาวขึ้น rank 32 ดาวนะครับ ก็อัดไว้นานแล้วแหละเกมนี้ แต่ดองไว้นะครับ ยังไม่ได้ พากไม่ได้ตัดสักที โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามมาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย